สวัสดีค่ะ กลับมาพบโรงการดูดวงเย้ เดือนพฤศจิกาแล้วนะคะ อีกไม่กี่อึดใจก็จะปีใหม่กันแล้วนะคะ ปีนี้ก็ผ่านพ้นไปแบบรวดเร็วทันใจนะคะ แต่ต้องบอกว่าเยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เพราะทำไมไหมทุกคนเก่งมากๆ ไม่ว่าจะเศรษฐกิจที่มันฝืดเคือง อ่าข้าวของอาจจะมีราคาขึ้นการเดินทางอุปโภคบริโภคมันก็แบบดำกันสนุกสนานนะคะ แต่ก็ต้องเป็นกำลังใจทุกคนแบบเยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆกันเลยนะคะที่รักค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ก็ไหว้วานเหมือนเดิมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง หรือว่ากดตรงนี้ค่ะ ตรงแถบนี้ให้กดให้หมดนะ บันทึกคลิปเพิ่มเพื่อน คอมเมนต์สร้างสรรค์ แล้วก็กดแชร์ กดแชร์ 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 ไม่ว่าท่านจะอยู่แพลตฟอร์มไหนให้ท่านกดแชร์ กดแชร์ และอย่าลืมคำว่าคเนชาพันล้านแบบนี้นะคะ ตัวโตๆเลยคำว่าคเนชาพันล้าน พิมพ์พี่กูได้ พิมพ์พี่กูได้เลยคเนชาพันล้านยังไงคุณก็ขึ้นแน่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเขียวบ้านดำนะคะ หรือว่าอ่าบ้านแอปฟ้าขึ้นแน่นอนนะคะ ยังไงก็ฝากการติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ มาจ้า ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ เพ่งจิตที่ไพ่ในมืออาจารย์จากนั้นท่องนะโมตัสสะสามจบนะคะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดห้าใบนะคะ เป็นตัวแทนของผู้ศรัทธาพฤหัสว่าพฤศจิกานี้จะเป็นเยี่ยงไรนะคะ จะเปรี้ยงปังปังโปรเย่หรือว่าจะเหนื่อยหอบแหกๆเนาะ อีกไม่กี่อึดใจก็ปีใหม่แล้วนะคะ มาจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัส ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัส ดวงประจำเดือนพฤศจิกา ดวงประจำเดือนพฤศจิกา ได้แก่ เป๊ะ ว้าว เด็กหนุ่มถือเหรียญใช้เงินอีกแล้วจ้า สี่ดาบ เครียดจ้า เก้าถ้วย ราชาเงินทองจ้า ไหลมาเทมา หนึ่งเหรียญ อ้า มีโชคมาช่วยก็ยังดีสุดท้าย เป๊ะ โอ้ ห้าดาบบริวารจ้า จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวล คะแนนเต็มสิบ คะแนนเต็มสิบ คุณเอาไป คุณเอาไป ป๊ะ หกคะแนนจ้า ต้องบอกก่อนนะคะว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ มีความเครียดไหม ต้องตอบว่ามีความเครียดเป็นทุนเดิมนะ เพราะด้วยคนเกิดวันพฤหัสบดี มีดวงประจำก็คือพระฤาษีสิบเก้าตนนะคะ พระดาบสสิบเก้าตนนะคะ ก็จะเป็นศาสตร์ของครู ศาสตร์ของความจู้จี้ขี้บ่น ศาสตร์ของการชอบสอนชอบสั่ง หรือว่าศาสตร์ของการเครียดกังวลและคิดมากคือทุนเดิมอยู่แล้ว เดือนพฤศจิกาเป็นเดือนของไพ่สีดาบคือมีความหนักอกหนักใจมีเรื่องเครียดกังวลและคิดมาก และที่สำคัญถ้า keyword มาแบบนี้คุณจะต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อะไรจะเกิดขอนอนไว้ก่อน ไม่เป็นไรเลยค่ะ อะไรจะเกิดขอให้นอนไว้ก่อน แต่ด้วยการที่คุณเป็นคนที่คิดวิเคราะห์ไตร่ตรองด้วยคุณความดีต่างๆนานา เลยทำให้คุณรอดพ้นวิกฤตต่างๆนะคะ เน้นย้ำคุณก็จะรอดพ้นวิกฤตต่างๆนานานะคะแต่ก่อนที่คุณจะรอดวิกฤตต่างๆนานาก็ระวังตัวนี้คือไพ่ห้าดาบ ไพ่ห้าดาบคือมารยาท น้ำท่วมปาก ไม่กล้าพูด ไม่กล้าหือ ไม่กล้าอะไรใดๆก็ตาม รวมถึงไพ่ห้าดาบบริวารจะนำแต่เรื่องมาให้ A ก็จะเอา B ก็จะเอา C ก็จะเอานะจ๊ะ โอ้โห ทำให้คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยบอกได้เลยนะคะ ว่าหัวเป็นเกลียวตัวเป็นนนนะคะ ใครๆก็อยากจะเอาแต่ใจกับสาววันพฤหัสกับหนุ่มวันพฤหัส ใครๆก็อยากจะรู้สึกว่า เฮ้ย เธอจะต้องหนึ่ง สอง สาม สี่ โชะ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 แบบนี้นะคะ แบบอื่นเธออาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยจ้า แบบอื่นจะรู้สึกว่าเหนื่อยนะจ๊ะ แต่ระวังคำว่ามารยาทจะเป็นตัวค้ำคอและทำให้ท่านเหนื่อยมากๆ เพราะเหนื่อยมากๆเสร็จกลายเป็นว่าเด็กหนุ่มถือเหรียญคือเอฟเก่ง เดี๋ยวก็ซื้อ เดี๋ยวก็ซื้อ เดี๋ยวก็ใช้เงิน หมุนเงินไปใช้ไป หมุนเงินไปใช้ไป พยายามพยายามเก็บก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสามก๊อกสี่บ้างนะคะพี่ขา แต่ถ้าพฤศจิกาขอให้ไปก๊อกห้าก๊อกหกเลยนะคะพี่ขา เพราะว่าเด็กหนุ่มถือเหรียญคือทุกข์ก็ใช้เงินสุขก็ใช้เงินนะคะ แต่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 ถามว่าต้องกังวลไหมไม่ต้องกังวลจ้ะพี่จ๋า เพราะว่าท่านได้ไพ่หนึ่งเหรียญครูบาอาจารย์ของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านก็พยายามประทานโชคประทานลาภประทานเงินก้อนมาให้หรือประทานงานอีเวนต์หรือว่าประทานงาน subject ง่ายๆมาให้ท่าน เขาเรียกว่าเจ็ดวันมีงานสามวันแต่งานสามวันมันเท่ากับเทียบเท่างานเจ็ดวันของท่านอาจจะเหนื่อยในลักษณะการทำงานหนักๆแต่มันก็ยังมีวันที่ได้พักนะคะ ถ้ามีงานหนักๆแล้ว สองสาม วันพักไม่ต้องไปเครียดกับมันเลยพักคือพักนะคะ พักคือพัก แล้วที่สำคัญหนึ่งเหรียญคุณกำลังจะใจจับเงินจับทองสาธุ ใครเกิดวันพฤหัสนะจ๊ะพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะคะ สาธุจับเงินจับทองจ้ะสาธุจับเงินจับทองฟันตรงๆจ้า อย่างน้อยเครียดแต่เงินทองยังไหลมาก็โอเคกับเขาอยู่นะ และรวมถึงนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีคุณได้ไพ่เก้าถ้วยคือไพ่รับที่ดีมาก ไพ่ภาพลักษณ์ที่ดีมาก เพราะว่าไพ่เก้าถ้วยคือไพ่ของการอาลีบาบา คือเป็นเศรษฐีนีมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายมาก ใครๆเห็นก็เรียกป้า ใครๆเห็นก็เรียกอาซอ ใครๆเห็นก็เรียกอาเจนะคะ เขาเรียกว่าภาพลักษณ์ดีนะคะ ภาพลักษณ์ไฮโซไฮซอดีนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าภาพลักษณ์ดีมันจะกลายเป็นว่าเรา จะมีคำว่ามารยาทค้ำคอนะจ๊ะที่รักจ๋าภาพลักษณ์ดีแต่มารยาทจะค้ำคอแต่ยังโชคดีที่เงินทองยังพอหาได้กับเขาบ้างนะจ๊ะคือไม่ต้องเครียด ถึงเวลาเดี๋ยวมันก็มีเข้ามาเองนะจ๊ะพี่ที่รักจ๋าและที่สำคัญ ก่อนที่จะไปนะคะ signature ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีคือทำบุญกับหมาแมวจรจัดหมาแมวจรจัดนะคะ หรือทำบุญเกี่ยวกับสัตว์สองเท้าได้ก็ดีอะไรที่ต่อให้เขาอิ่ม ต่อให้เขาอิ่มก็ถือว่าเป็นการอนุโมทนาบุญนะคะ ก่อนไปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดตึ๊บตึ๊บตึ๊บกดแชร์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 แล้วก็บันทึกคลิปและอย่าลืมนะคะ สาธุโชคลาภไหลมาเทมานะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตไปกันก่อนนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย